รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเปิดโครงการ Exploring Entrepreneurial Lanna Art and Tech Startup เพื่อส่งเสริมศักยภาพนักศึกษา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เปิดโครงการ Exploring Entrepreneurial Lanna Art and Tech Startup เพื่อส่งเสริมศักยภาพนักศึกษาที่สนใจด้านการเป็นผู้ประกอบการในสายศิลปะและเทคโนโลยี เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ณ ห้องประชุมราชรัตน์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มทร.ล้านนา โดยดร.ศศิพัฒน์ สันกลกิจ หัวหน้าโครงการเปิดเผยว่า โครงการนี้เป็นโครงการส่งเสริมศักยภาพนักศึกษาที่สนใจด้านการเป็นผู้ประกอบการ ในสายศิลปะและเทคโนโลยี มุ่งเน้นการค้นหาและพัฒนานักศึกษาศิษย์เก่าที่สนใจเป็นผู้ประกอบการ มีความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพสูง เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกและการอบรมเข้มข้นในรูปแบบบูตแคมป์ซึ่งจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้ทักษะการสร้างสรรค์และพัฒนาธุรกิจใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ตลาด มีกิจกรรมที่หลากหลายตั้งแต่การคัดเลือกผู้เข้าร่วม การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ และการพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเพื่อความเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในภูมิภาคล้านนา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษารุ่นใหม่ ที่ต้องการก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการ ด้านศิลปะและเทคโนโลยีต่อไปในอนาคต โดยเปิดรับสมัครนักศึกษาปัจจุบันและศิษย์เก่ามทร.ล้านนา เข้าร่วมโครงการตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Lanna Art and Tech ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน